เบิ่งอันนี้พี่น้อง นี่ เห็นบ่ ทางบ้านข่อยสิเอิ้นว่า ขี้ง่วน ขี้ง่วน ในห้างเผิงนี่แหละ ที่จริงแล้วตัวนี้นี่ สิเป็น เกสรดอกไม้ เกสรดอกไม้ที่เผิงมันไปหามา แล้วมันก็เอามาแยกไว้ต่างหาก กับ หัวหนามมัน ตัวนี้สมุนไพรอย่างดีคือกันได้นี่ ไปดองเรา ก็เป็นภูมิแพ้ เป็นหอบหืด ตัวนี้ ใส่ยาดอง มันก็สิเป็นเหลืองสีเหลืองๆ เป็นผงๆ จังซี่ ผงๆเหนียวๆ บางที่เวลาเขาปั่น เผิงแบบ ตัวนี้ก็อาจจะติดลงไปน้ำเฮ็ดให้น้ำเผิงขุ่นบ่ใส บ่งาม สีน้ำเผิงสิบ่งามแต่ว่า มันเป็นยาเป็นสมุนไพรเพราะว่ามันเป็นเกสรดอกไม้ หลากหลายชนิดเลยล่ะอยู่ในนี่ผสมกัน มันติดขาเผิงมาเผิงมันก็สิมาถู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 ออกก็ใส่ยัดใส่ในนี่ไว้ในห้างมันนี่ไว้ อันนี้เป็นเทิงๆลูกมันแต่ว่า สิอยู่ใต้หัวหน้ามันแบบนี้อยู่แบบนี้ เนี่ยมันอยู่ลักษณะนี้ ขี้เผิงไอ้ขี้ง่วนนี่คือเกสรดอกไม้นี่ สิอยู่จังซี่ สิต่อกันอยู่แบบนี้ อันนี้กา เป็นความรู้อย่างหนึ่งเนาะ มาเล่าสู่กันฟัง นี่ครับ แซ่บแซ่บแซ่บตัวนี้ก็แซ่บนี่ ตัวขี้ง่วนนี่ก็แซ่บ ร้านเป็นผงเหนียวๆ มันจะติดคอได้จักหน่อย หวานหวานมันๆ กัดใส่กันก็ห้ามเพิกเลย
จุ่ม ก็ไปหาตีผมก็ หาไปตั้งหากของมันก็สิเกสร
แล้วไว้เอาไปดองเรา เป็นสมุนไพรอย่างดีเลยเนี่ย
เกสรอย่างเดียว